สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับเปิ้ล Chanall มา EP 2 ครับ กำลังล้างรถอยู่พอดีครับ เจอรถหนักเข้ามาพอดีครับ นี่ครับ 3,000 ตัวจริงครับ โอ้ยแหนบ 20 มิล จัดเต็มเลยครับ จักตันครับนี่
ตันไปๆนะครับ
โอ้ 4 ตันกว่าครับ ลงเขามาเลยเป็นวะครับนี่ <laughs> โอ้ย รถก็รอ คนขับก็รอ จัดเต็มคาราเบลเลยพี่ เพชรบูรณ์ นี่ครับ สายเดียวกันครับ โอ้ย นี่ครับ โอ้ เคยขับหลายๆล้อแต่ไม่เคยขับล้อเดียวอย่างนี้เนาะ <laughs> โอ้ยแหนบ จัดไปเลยครับแหนบ 20 มิล โอ้โห เต็มที่เลยครับ เอาไปลงไหนพี่ขอนแก่นเนี่ย นี่ครับลงเขามานะครับลงเขามา โอ้โห จัดมาเต็มอย่างสวย มาจากเพชรบูรณ์นะครับผัก แถว เขาค้อหล่มสักนะครับ รถผักจะลงมาทางนู้นเยอะนะครับ ตรงนู้นน่าจะลงของเสร็จแล้วนะครับลงของเสร็จแล้วรอนะครับ ลงของเสร็จแล้วรอ พักผ่อนนะครับเพราะว่า ส่วนมากรถสายเหนือ เพชรบูรณ์หล่มสักเขาจะวิ่งล่อง กลางคืนนะครับแล้วก็รอบเช้านะครับ กลางวันจะไม่ค่อยมีวิ่งนะครับเพราะว่าจะขึ้นของเสร็จก็ ลำนี้น่าจะออกดึกนะครับ เขามีเวลาของเขาครับมีเวลาเข้านะครับ มีเวลาเข้านะครับ น่าจะไปลง ขอนแก่นนะครับ ทางรถไฟนะครับ ตลาดรถไฟนะครับขอนแก่นที่ จะมีผลไม้มีผักนะครับเข้าไป โอ้สวยครับ ผมเพิ่งจะมาเห็นอีซูซุนี่ครับสวยสวยจริงครับ มันก็ใหญ่นะครับอีซูใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่ครับเพิ่งจะมาเห็นลำเต็มๆเลยครับที่บรรทุกของ ไม่น้อยหน้าวีโก้เลยนะครับ ชอบใครชอบมันนะครับ นี่ครับสายนี้จะเล่นอีซูหมดเลยนะ นี่ครับอีซู 3,000หมดเลยครับเนี่ย สองลำที่จอดอยู่นี่ก็อีซูเหมือนกันนะครับ โอ้หล่อๆทั้งนั้นเลยครับรถ ครับผมขอบคุณครับ เดินทางปลอดภัยโชคดีครับ ไปแล้วครับ ต้องเดินทางต่อนะครับ กำลังเช็ดรถอยู่พอดีเลยครับนี่ กำลังเช็ดรถ พอดีมีรถคอกบรรทุกหนักเข้ามาพอดี ผมก็เดินวนไปวนมาเพิ่งจะมาเห็นยางระเบิด นี่ครับล้อหน้าเราเรียบร้อยแล้วครับระเบิด เสียนั่นอีกแล้ว งานเข้าอีกแล้วครับ ยางระเบิด ไม่เป็นไรครับยกล้อหน้าได้นะครับ ไปแล้วครับนี่ครับออกนิ่มๆเลยครับเนี่ยระดับ4 ตันครึ่งนะครับเนี่ยเกือบ5 ตันนะครับเนี่ยไป เขาให้ตัวได้อยู่ นะ แต่แหนบเขาจัดเต็มเลยครับ แหนบ20 มิล น่าจะประมาณ6ตัว น่าจะประมาณ6ตัวมืด ย้อนแสงนะครับมืด ระหว่างรอตัง ซื้อหินนะครับ รอตังซื้อหิน เช็ดรถรอครับ สิ้นเดือนครับคงหยุดแน่นอนครับผมนะเพราะว่าข้าว เริ่มแล้วครับ เดี๋ยวข้าวสุกก็ต้องหยุดนะครับเพราะต้องไปเกี่ยวข้าว หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็ ติดตามดูครับ เราจะไปรูปแบบไหน จะอยู่ ขับเจ้ายักษ์ใหญ่หรือว่า จะลงไปวิ่ง เจ้าตัวเล็ก รถคอกดูนะครับ ก็รอติดตามดูนะครับ ผมก็ อยากลงแล้วครับ อยากลงแล้ว เหนื่อยแล้วครับ ก็อยากไปวิ่งรถเล็กดูมั่งครับ เปลี่ยนบรรยากาศดูมั่งนะครับ ใช้ชีวิตอยู่กับ รถเล็ก ถ้าไม่ไหวเราก็ค่อยกลับมา หารถใหญ่ได้อีกเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ อันไหนที่ยังไม่เคยลองก็อยากจะลองนะครับ ใช้ประสบการณ์ที่เรามีอยู่นะครับ ก็ลองดูครับ แต่ใช้รถเล็กแล้วก็ ใช้ต้นทุนสูงนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้เราก็ไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรเลยนะครับ เพราะว่า ทุกอย่างก็เป็นของเถ้าแก่หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเราไปทำ รถเล็กรถคอกอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องลงทุนเอง ทำเอง ทุกอย่างนะครับ ได้ลงทุนเองทุกอย่าง ถ้าเราออกแล้วก็เริ่ม ไม่ว่าจะเติมน้ำมัน ไม่ว่าจะเปลี่ยนยาง ส่งงวดรถนะครับ เราก็ ต้องทำของเราเองนะครับ แต่ก็ดีนะครับ มันบังคับเราเองนะครับ บังคับในตัว เราก็ได้รับจ้างไปด้วยนะครับ วิ่งด้วยรับจ้างไปด้วยนะครับ วิ่งของตัวเองด้วย มีงานรับจ้างเราก็รับจ้างนะครับ แต่ถ้าจะ เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับ ขับอย่างเดียว ก็ดูแลรถเช็ครถ ก็คือวิ่งรถใหญ่นี่แหละครับ รถบรรทุกเนาะ อยากลองเปลี่ยนบ้างครับ เปลี่ยนชีวิตดูว่าจะเป็นยังไง บ่นมากแล้วครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย